ข้อสรุปสำหรับบทความนี้นะครับ บอกว่าการออกแบบโดยใช้การระบายอากาศแบบไฮบริดหลาย ๆ วิธีนี่นะครับ โดยเดินตามนี่นะครับ ไอ เอ คิว procedure นะครับ วิธีการทำ mass balance คุมมลพิษนะครับ ตาม standard หกสิบสองจุดหนึ่ง เนี่ย เอาไปใช้ร่วมกับการระบายอากาศเชิงกลนะครับ คือใช้พัดลมตามระบบปรับอากาศนี่แหละ แล้วก็มีการฟอกอากาศเนี่ยนะ มัน merit อืม มันให้ เรียกว่ามันให้ให้ประโยชน์อะนะครับ หรือว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวนะ merit มันจะใช้คำไทยว่าอะไรดีเอ่อไปก่อนนะ ก็คือการใช้อะไรนะ การใช้มาตรการร่วมกันหลาย ๆ มาตรการนะ ทั้งการเอาอากาศภายนอกเข้ามาด้วยวิธี ไอ เอ คิว ของ หกสิบสองจุดหนึ่ง นะครับ การใช้พัดลมนะ เพื่อดึงอากาศภายนอกเข้ามา แล้วก็ใช้เครื่องฟอกอากาศเนี่ย มันช่วยให้มีการสนใจที่มากขึ้นนะครับ ในในตัวของ in light of นะครับ ในในตัวของที่เกี่ยวข้องกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะไปเชื่อมโยงกับ standard หกไอสองสี่หนึ่งของ ASHRAE นะครับ แล้วก็คำแนะนำของ ซี ดี ซี นะครับ ในการที่จัดหาเรื่องอากาศระบายนะครับ แล้วก็ควบคุมความดันนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการระบายอากาศ แล้วก็ลดตัวการปล่อยคาร์บอนของอาคารนะครับ โอเค การทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ช่วยนะครับ ให้มีคนมาสนใจการใช้ สองสี่หนึ่ง กับ ซี ดี ซี เนี่ยในคำแนะนำของ ซี ดี ซี เนี่ยในเรื่องของการระบายอากาศและการควบคุมความดันอาคารนี่นะครับมาสนใจเพื่อที่จะได้เนี่ยครับลด cost นะครับ ลดค่าใช้จ่ายการระบายอากาศ แล้วก็ลดการปล่อยคาร์บอนของอาคารนะครับการที่เราใช้กรองอนุภาคที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มมันจะช่วยเพิ่มนะครับไอตัวอากาศสะอาดเนี่ยนะครับ โดยมีการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเนี่ยเพียงนิดเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำนะครับ แรกที่ควรจะทำเพื่อลดการแพร่เชื้อโรคเนี่ยนะครับ ก็คือการที่เรา การที่เรา ไปใช้นี่แหละครับ ไปใช้ กรองที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ย อันนี้เป็นวิธีแรกเลยที่เราควรจะไป ทำก่อนเลยนะครับ โอเค ก็เป็นอันจบบทความนี้นะครับ ก็ อันนี้เป็นบทความที่สองในซีรีส์ที่เขาพูดถึง Standard สองสี่หนึ่งนะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องการ อะไรอ่ะ การคุม การควบคุมฝอยละออง ที่แพร่เชื้อโรคเนี่ยโดยเฉพาะนะ Standard ที่เกี่ยวกับการระบายอากาศ ของ ASHRAE ไม่เคยมีตัวไหนที่พูดถึงเรื่องการควบคุมฝอยละอองที่แพร่เชื้อโรคได้โดยเฉพาะแบบนี้นะครับ นะอันนี้ก็ เคยพูดไปแล้วตอน บทความที่แล้วนะครับ ลองย้อนไปดูได้ว่าพื้นฐานของ สองสี่หนึ่ง เมื่อเทียบกับ หกสิบสองจุดหนึ่ง กับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ เนี่ยเขา ต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็รออ่าน บทความในซีรีส์ Standard สองสี่หนึ่ง เนี่ย ในเดือนหน้าต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็จะมีการอ่านบทความใน ฉบับเดือนกันยาอีก อีกหลายอันเลยอ่ะ พอไปสแกนสแกนดูปุ๊บ โอ้โห บทความใน เดือนกันยานี้ว่าด้วยเรื่องเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องการแพร่เชื้อโรคทาง airborne ตั้งก็สี่บทความมาก็เข้าคิวอ่านอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยทยอยไล่อ่านนะครับ เพราะว่า มันน่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็เอาไว้ดูกันบทความหน้านะครับ